สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ น้ำมีมีดเอ่อ อาจารย์สามเกจิชื่อดังนะคะ ทุกท่านค่ะ มาให้ทุกท่านได้รับชมนะคะ มีทั้งหลวงพ่อเดิม หลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านแล้วก็หลวงพ่อลุ่งนะคะ มีสาม อาจารย์เลยนะคะ ทุกท่านที่ศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้ด้ามรวมฝัก หกนิ้วนะคะ เฉพาะใบสามนิ้วกว่าเนาะนี่ค่ะ เป็นมีดสำหรับพกพานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆ ตรงนี้เป็นด้ามเขาเก้งนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นเขาเก้งเนาะนะคะ นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะนะคะ เป็นมีดที่สำหรับพกพานะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้เป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยโพครึ่งใบนะคะ ทุกท่านนะคะ เสมาใบโพครึ่งใบค่ะ ใบก็จะสวยงามมากๆเลยสำหรับพกพาเนาะไม่ว่าท่านหญิงท่านชายนะคะ ทุกท่านพกพาไปไหนมาไหนสะดวกสบายนะคะ ไม่ใหญ่จนเกินไปเนาะใส่กระเป๋าเป้หรือว่าใส่กระเป๋าตะพายที่ท่านหญิง ตะพายใส่กระเป๋าโทรศัพท์หรือกระตังตะตังนะคะ เนี่ยค่ะใส่ได้เลยนะคะ ทุกท่านเวลาไปไหนก็อธิษฐานจิตนะคะ ทุกท่านอาราธนานะคะ แล้วก็ให้ท่านปกปักรักษาเนาะบอกชื่อบอกนามสกุลเรานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ไม่ว่ามนต์ดำคุณไสย ผีเล่ร่อนผีเปรตผีตะเวสีหรือว่าลมพัดลมเพนะคะ ทุกท่านบางครั้งเราอาจจะเดินทางเนาะ ทุกวันนี้ยิ่งมีอุบัติเหตุเยอะแล้วก็มีคนตายเยอะนะคะ ทุกท่าน เราก็มีสิ่งที่ปกปักรักษาพุทธคุณของหลวงพ่อนะคะ ทุกท่านยึดเหนี่ยวจิตใจเราไว้นะคะ ทุกท่านนะคะ อันนี้จะเป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านมีดด้ามปืนเนาะนะคะ ด้ามลมฝักก็ เฉพาะใบก็ห้านิ้วกว่านะคะ ทุกท่านก็เป็นด้ามก็ประมาณสองนิ้วครึ่งเนาะนะคะ ก็จะเป็น เป็นมีดหลวงพ่อกวยค่ะ ทุกท่านเป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ ยุคต้นๆเลยนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ดูง่ายค่ะ ยุคต้นๆนี่คือก็ใช้รัดแล้วก็จะพับเอานะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สมัยก่อนก็จะทำแบบนี้เอานะคะ เพราะว่าเครื่องไม้เครื่องมืออาจจะ ยังไม่ทันสมัยนะคะ คิดค้นด้วย ภูมิปัญญาของ สมัยก่อนเนาะช่างสมัยก่อนนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เรียบนี้ก็คือ เป็น ประหลัดขิกนะคะ ทุกท่านเป็นมีดหลวงพ่อกวยเนาะนะคะ เป็นประหลัดขิกนะคะนาเมตตานะคะนาเมตตามหานิยมนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ นาเมตตามหานิยม เพราะว่าการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองนะคะ ทุกท่านเนี่ยค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นประหลัดขิกไม้นะคะแต่นี้ก็เป็นของหลวงพ่อกวยนะคะ ทุกท่านทำให้ ผู้คนนะคะ ประชาชนการค้าการขายเจริญรุ่งเรือง แล้วก็ปกปักรักษาให้ปลอดภัยนะคะเวลาเราไปไหนมาไหนเราก็จะพกนะคะ ทุกท่านสมัยก่อนปู่ย่าตายายเราเนาะศรัทธามากๆเลยนะคะ ทุกท่านเพราะว่า หลวงพ่อกวยหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อลูกนี่ค่ะศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มารับชมเล่มที่สามนะคะ อาจจะเห็นชัดไหมคะเพราะว่าน้ำใช้ไฟเนาะค่ะข้างนอกเสียงดังมากๆก็ขออภัยนะคะ ค่ะเรามารับชมเล่มที่สามนะคะทุกท่านนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านยุคต้นๆเลยนะคะนะคะดูดูสมัยก่อนอาจจะเป็นที่สังกะสีที่ร้อนมากๆนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ คุณตาท่านเอ่อเอาไว้ให้ลูกท่านนะคะแต่ก่อนท่านก็จะใช้ตลอดเนาะนะคะด้ามเป็นด้ามเขากวางนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ รัดด้วยทองเหลืองนะคะกลั่นนี้นะคะ สมัยก่อนก็จะมีสังกะสีนะคะทุกท่านถ้าใครเคยอยู่บ้านนอกกับปู่ย่าตายายแล้วเนาะถ้าหน้าร้อนก็จะร้อนมากๆเลยค่ะทุกท่านเนี่ยก็จะเป็นเผาเนาะเป็นแดดเผาร้อนระอุอยู่บนบ้านนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็จะมีความเก่าแก่มากๆเลยนะคะนะคะ ด้ามก็เป็นด้ามเขากวางนะคะด้ามสมัยก่อนนะคะเนี่ยค่ะเขากวางก็จะเป็น สิ่งที่เป็นมงคล แล้วก็เป็นที่เป็นเขาที่แข็งมากๆนะคะทุกท่านเลยค่ะทนทานแข็งมากๆเลยนะคะอายุเก้าสิบกว่าปีขึ้นไปแล้วเนาะอาจจะถึงร้อยแล้วก็ได้นะคะ ข้างก็ไม่สั่นไม่คลอนนะคะทุกท่านค่ะ นี่ค่ะลายน้องสิงห์นะคะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะทุกท่านยุคต้นๆเลยเนาะอาจจะเป็นค่าเป็นใครไม่ใช่สนิมนะคะทุกท่านคือเก่าเก็บนั่นเองนะคะ คือเก่าเก็บนั่นเองท่านเอาไว้ให้ลูกท่านนะคะทุกท่านสมัยก่อนคุณตาท่านก็จะใช้ตลอดเนาะไปไหนมาไหนท่านจะพกของท่านตลอดนะคะทุกท่านใส่ถุงย่ามใส่ผ้าขม้าคาดเอวนะคะทุกท่านสมัยก่อนเนาะปู่ย่าตายายของเรานะคะบรรพบุรุษของเราก็จะศรัทธามากๆเลยไม่ว่าหลวงพ่อเดิมหลวงพ่อ กวยหลวงพ่อลุ่งนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ ก็จะมีแบบว่า ศรัทธา มากๆเลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะ อันนี้เรามารับชมมีด หลวงพ่อลุ่งนะคะ มีสาม ครูบาอาจารย์เลยนะคะทุกท่านเนี่ยค่ะมีทั้งหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกวยนะคะทุกท่านหลวงพ่อเดิมนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นมีดยุบต้นๆเช่นกันนะคะทำออกมาแบบง่ายๆเนาะนะคะนี่ค่ะทำออกมาแบบสมัยก่อนเนาะนะคะทำออกมาแล้วก็ให้หลวงพ่อท่าน อธิษฐานจิตปลุกเสกนะคะทุกท่านค่ะช่างก็เป็นช่างประจำวัดช่างชาวบ้านชาวบ้านนะคะทุกท่านนะคะ นะคะเก่าเดิมๆเลยนะคะทุกท่านนะคะ อันนี้เป็น ทรงประหลดนะคะทุกท่านอาจจะเป็นทรงประหลดเนาะนะคะ นี่ค่ะจะเป็นทรงประหลดนะคะ นี่ค่ะจะฝังตะกรุดไว้ตรงนี้นะคะทุกท่านแล้วก็ลอย จานไว้นะคะนะคะ นี่ค่ะเปลวเพลิงเนาะลายเปลวเพลิงเลยค่ะทุกท่านเนี่ยค่ะ เป็นมีดยุคต้นๆของหลวงพ่อลุ่งนะคะเป็นมีดชาวบ้านชาวบ้านนะคะน้ำได้มาจากชาวบ้านเนาะนะคะ น้ำได้มาจากชาวบ้านจริงๆเลยนะคะทุกท่านเลยค่ะ ดูก็รู้เลยนะคะว่าเก่าเดิมๆนะคะทุกท่านทำออกมาเนาะนะคะ ก็จะดูง่ายนะคะทุกท่านมีดชาวบ้านก็จะดูง่ายๆนะคะเพราะว่า บางครั้งก็อาจจะไม่ค่อยสวยงามแต่พุทธคุณสูงส่งมากๆนะคะทุกท่าน ผ่านการปลุกเสกถึง ครูบาอาจารย์ท่านยุคต้นๆเลยนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ เนาะด้ามรวมฝักสิบกว่านิ้วนะคะ ทุกท่าน นี่ค่ะนี่สวยงามมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นมีดเจ้าเดียวกับ ทรงประหลดนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ คุณตาท่านจะมีอยู่สามเล่มเนาะนะคะ นะคะ สวยงามมากๆ ตรงนี้ก็จะรัดด้วยเหล็กเป็นกลั่นในตรงนี้นะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มวลสารจะบรรจุลงตรงนี้เนาะไม่สั่นไม่คลอนค่ะ ทุกท่านเลยค่ะ ฝังตะกรุดตรงนี้แล้วก็ลายเปลวเพลิงนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ ทรงก็จะเป็นทรงประหลดเช่นกันนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีหลวงพ่อลุ่งยุคต้นๆเลยนะคะ ด้ามก็จะทำออกมาแบบสมัยก่อนเนาะนะคะ มีรอยลงพระคาถาอาคมรอยจานไว้ด้วยนะคะนะคะ ท่านใดสนใจทักทายน้ำมานะคะ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันเลยน้ำลงไว้ในใต้คลิปนะคะ ทุกท่านเลยค่ะ มีความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังมากๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจ ทักทายน้ำมาหรือว่า add ไลน์มาหรือว่าจะโทรก็ได้นะคะ มาพูดคุยกันเนาะราคาก็ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะคะ ต่อรองพูดคุยกันได้นะคะ สุดท้ายนี้น้ำก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ทุกท่าน สวัสดีทุกท่านค่ะ